กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีเอฟซีทุกท่านเด้อ ภายในประเทศและต่างประเทศ พี่น้องพบพ้อกับช่องชะนีป่า มื้อนี้กะอากาศครึ้มๆ ลมแฮงๆ เนาะ เฮาสิออกเมือทางนาพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอันสิไปปลูกมันพ่อใหญ่จ่อย แล้วเฮาก็ได้จ้างรถไถใหญ่มาไถพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าหากะมามื้อนี้ ไปเบิ่งไปชมนำกันว่า เขาเจ้าสิเอาราคาส่ำใด หรือว่าเฮาให้เขาเจ้าไถส่ำนั้นเนาะ ว่าเขาเจ้าสิส่ำใดเนาะ ราคามันเท่าใด แพงบ่ หรือว่าจั่งใดเนาะ รถไถนาธรรมดานะมันไถบ่ได้ดอกพี่น้อง กับรถไถใหญ่ๆ มาไถเนาะ เพราะมันมีอันกอไม้อิหยังกะหลาย กอไม้หลายพี่น้องเอ้ย ไม้ติ้ว ไม้อัน ไม้ใหญ่หั้นแหละ รถไถเฮามันไถบ่ได้ดอก ขนาดไถนาไปถืกตอไม้น้อยหนึ่งมันก็ยังไปบ่ได้แล้ว เพราะว่าเฮาสิเฮ็ดโครงการปลูกมันพี่น้องเอ๋ย เพิ่มเติมกับอันทำไร่ทำนาเนาะ ทำไร่ทำนาเฮาก็ทำมาตั้งแต่ยังน้อยๆ พู้นแหละ ตั้งแต่เกิดมาวะ ตั้งแต่เกิดมาก็เห็นพ่อแม่พาทำไร่ทำนา แต่ว่าเฮ็ดนาขายข้าวก็บ่พอได้ปานใดดอกพี่น้อง ราคาข้าวก็บ่แพง ราคาข้าวก็บ่แพง และบาดนี้ก็เลยสิเฮ็ดให้มันมีรายได้เพิ่ม เฮาสิเฮ็ดให้มีรายได้เพิ่มก็คือ ปีนี้เฮาก็สิปลูกมัน ฟังเบิ่งปีหน้าว่าสิได้ทุนหรือว่าแนวใดเนาะ ไปเบิ่งนำกันพี่น้องอยู่นาพุ้นแหละ น้องมาฮอดนาแล้ว มาฮอดนาแล้ว เห็นแต่รถไถเพิ่นแวบๆ อยู่ทางนั้นเนาะ เฮาก็สิไปเบิ่งค่ะพี่น้อง คือหลายคนแท้เนาะ มีไผแหน่เนาะ พ่อน้องอันนี้ก็ไปตัดไม้ออกพี่น้อง ไม้ตัวนั้นน่ะเขาเจ้าดุดบ่ได้ดอก มันเป็นไม้ใหญ่เนาะ เขาตัดออกซื่อๆ แล้วเฮาสิปลูกอยู่นี่นำ ปลูกอยู่นี่แล้วก็สิไปปลูกอยู่พุ้นนำ สิปลูกสองหม่องพี่น้องเอ้ย เฮ็ดก็เฮ็ดกับพ่อใหญ่จ่อย พ่อใหญ่จืด แล้วก็ชะนี เฮ็ดสามคนพี่น้อง น้องนัดเพิ่นว่าเพิ่นบ่เฮ็ดนำดอก มาฮอดแล้ว ไปเบิ่งนำกันเนาะ เจ้าของเพิ่นก็ น้อง บัดนี้เฮาก็สิเมือเฮ็ดแนวกินมาสู่เพิ่นกินเนาะ เพราะว่าเพิ่นว่าขอกินข้าวคาบเที่ยงนำ เฮาก็สิเมือหานึ่งข้าวนึ่งน้ำก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิได้เอามาย่อเพิ่นในคาบเที่ยงเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ 11 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย 11 โมงวันอาทิตย์ มาเฮ็ดข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ มาเฮ็ดกับข้าว โอ้ย แกงเขียดเหี่ยซ้ำเนี่ย แกงเขียดพี่น้อง แกงเขียดกับลาบหมู เมนูสองอย่าง คือสองคนเนาะ เพิ่นมาเฮ็ดสองคนพี่น้องเอ้ย ไป ไปพาพี่พาน้องมานาไป ข้าวเฮาก็เลยกำลังย่างออกพี่น้องเอ้ย กำลังย่างออกมานาพุ้นแหละ เฒ่าพ่อเพิ่นได้เอาน้ำออกเมือนาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮาก็หาข้าวไปให้เพิ่นกิน ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงๆ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ประมาณ 12 โมง บ่ 12 โมงก็บ่าย 1 ประมาณนี้แหละ ตอนนี้ขนาดตอนนี้ยังหิวข้าวเลย กินสองสามคำแล้วก็เล่นเลยพี่น้องเอ้ย เพราะเฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมันก็เสียเวลาเฮิงเติบเนาะ เดี๋ยว บอกให้นัดมาข้าวนี่เด้อ เอิ้นบอกแม่น้องอันเนย ออกน้ำแซวๆ พี่น้องเอ้ย บรรยากาศมื้อนี้บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เที่ยวเข้าเที่ยวออกนี่สองรอบแล้ว ยังบ่เมื่อยพี่น้อง ยังบ่เมื่อย เพราะว่าอากาศมันมีแต่ลม แต่ก็ครึ้ม เอ้า
เดินได้สองมาหน้าก่อน
เอามานั่งกับแม่ บรรยากาศธรรมชาติพี่น้องเอ้ย อุ้ย จะมาเหี่ยนำทางอะ แกงอันเขียดน้อยก็เหี่ยนำทางพี่น้อง เขียดน้อย แกงเขียดน้อยใส่ผัก ใส่ผักบั่วเฒ่าแม่ ผักบั่วเฒ่าแม่ เมื่อคืนนี่พี่น้อง เกิดเหตุการณ์ สิเกิดเหตุการณ์บ่คาดคิดอีกแล้ว เมื่อคืนนี่กำลังสินอน ประมาณพุ้นแหละ เฒ่าแม่เพราะว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนสิตก ปลุกสะนีว่า สะนี สะนี ไปก่นเอาหัวผักไปว่าซั่น จังนั้นมันสิเน่า ว่าซั่น ก็ไปก่นเมื่อคืนนี่กับเฒ่าแม่ ประมาณ 10 โมงครึ่งเลย กลางคืนพี่น้องเอ้ย ฟ้าก็ฮ้องอยู่หึ่นหึ่นก็คือหยังนี่ได้ ได้กะต่าหนึ่งพี่น้อง ก่นนานครึ่ง กะต่าใหญ่หนึ่งพู้นแล้ว เฒ่าแม่หัวว่าซั่น เมื่อคืนกลางคืน อยู่นำกันสองคน นานผัก ดอนก็บ่ได้ใหญ่ปานใดดอกพี่น้องเอ้ย นี่ หลังจากเพิ่นหากะดุดเนาะ ก็ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะมันเป็นดอนน้อยๆหนึ่งที่ว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ มันเป็นดอนว่างอยู่ <coughs> ดอนก็บ่ได้ใหญ่ปานใดพี่น้อง อันนี้มันเป็นดอนน้อยๆนะ ดอนน้อยๆที่ว่ามันเป็นดินแบบว่าเฮาบ่ทันได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา เพราะมันหกแฮงหลาย หกจนว่าบ่ได้เห็นกันพี่น้องเอ้ย ยามเห็ดปวกออกกะสะนีก็บ่ได้เข้ามาซ้ำดอก เพราะว่ามันหกแฮง เฮาย้านงู ทางนั้นก็สิเป็นด้านฮั้วแหละพี่น้องเอ้ย น้อยหนึ่ง บ่ได้หลาย ก็สิปลูกมัน ถ้ามีเนื้อที่หน่อย เฮาก็สิปลูกส้มหน่อย นี่ อุ้ย ต้นพิมาน ต้นน้ำพิมานพี่น้องเอ้ย มีแต่หนามใหญ่ๆ มาเลาะหาเฒ่าพ่อก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ย คือว่าออกมาเบิ่งเขาเจ้าดุด บัดมาบัดบ่เห็น จักลาวไปทางใด เขาเจ้าก็ตัดไม้ตัดตอกอยู่พุ้น ผ่าลักใต้เฮ็ดลักฮั้ว ดินเขาเจ้าก็หลายๆเด้พี่น้องเอ้ย หลายกว่าดินซุมเฮาอีก สองหม่องสามหม่อง ดุดปลูกมัน เพิ่มอันโครงการใหม่พี่น้องเอ้ย หลังจากดำนาแล้ว เฮาก็สิปลูกมันนำ สิปลูกมันกับอันเฮ็ดนานี่แหละพี่น้อง เฮ็ดเป็นสองอย่าง จักสิได้ส่ำใดพี่น้องเอ้ย รอเบิ่งรอลุ้นรอชมนำกัน ได้น้อยได้หลายส่ำใดกะดีกว่าเฮาบ่เฮ็ดหยังเลยเนาะ รายได้กะพี่น้อง พ่อใหญ่จ่อยเพิ่นกำลังเว้ากับอันเขาเจ้ามาดุดที่ดุดทางให้เพิ่นเนาะ เพิ่นกำลังเว้ากัน กำลังว่าสิเฮ็ดแนวใดดีเนาะ โอ้ หางานมาให้พ่อใหญ่จ่อย พ่อใหญ่จ่อยก็สิได้มาเฮ็ดอัน มาจูดได้พี่น้องเอ้ย บาดมันคันมันตายเดือน 4 เดือน 5 พู้นแล้ว ออกมาไฮ่มานามาจูดฮั้วจูดสวนแล้วบาดนี้ โอ้ ไปหมากกอกไปพี่น้องเอ้ย หมากกอก พี่น้อง อันนี้พี่น้องเคยกินบ่ อันนี้เป็นหมากส้มเสี้ยว ส้มเสี้ยวที่มันอยู่ในต้นมันนะพี่น้อง หมากส้มเสี้ยว มันก็สิส้มอยู่ใบมันน่ะ หมากกอก ต้นก็อยู่ในนี่พี่น้องเอ้ย ต้นอยู่ในนาเฮาเอง ยังมีอยู่ ทั้งต้นก็ยังมีพี่น้องเอ้ย มันหล่นทีละหน่อย นี่ เมือเลย ได้สองหน่วยเลย
สาม
ได้สี่หน่วย ห้าหน่วยพี่น้องเอ้ย หลายหลาย ได้สี่หน่วย พอน้ำกินเอามา คือบ่เอามาให้เพิ่น เอามาให้เฮา เอาน้ำกินมาให้เพิ่นไว้ พ่อใหญ่จ่อยเอาน้ำมาให้อันเพิ่นมาดุดนากิน แต่เอาไว้อยู่รถพู้นพี่น้อง บ่ได้เอามาให้เพิ่นกินนำ เพิ่นพาสิหาข้าวให้เพิ่นกิน เอากินกับบ่ทัน ลาบหมูกับอันแกงเขียดข้าค่ำใบผักพี่น้องเอ้ย มาให้เพิ่นกิน อาหารบ้านนอกบ้านนาเฮาก็เป็นแบบนี้แหละเนาะ เอาเลย มากินได้เลย เอ๊ะ เด้อ ปุ้ย ปุ้ย
ของเฮาแต่ละกันตกลงกันได้นะ มาขายหน้าทำไม ผมว่าไปโฮมหน้าผู้ซับ ผู้ซับว่าโฮมโลก เขาแน่มาเก็บไป เออ ให้เก็บให้
เอาวะ เอาวะ
เลย เฮากินมาแล้ว ไอ้ตั้งกินข้าวเด้อ
ไหนเราบ่ตั้งติ๊ก
อยู่รถเขาอยู่ย่างไป
อันนี้อ้ายลูกป้า หน้าเพิ่นกับหน้าเฮากับแปะกัน
มันก็บ่ทันแล้ว มันก็ไปจอดอยู่แต่ไทยพุ่น
เพราะว่าเพิ่นก็
ไฟเผากันอยู่ เห็นมันหางกงในเช้าหุ่นงัวน่ะ
งัวไผ
งัวชนะ
เออ
งัวชนะบ่งัวดำๆ มา
พี่น้อง คลิปนี้เฮาก็ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนีป่าในเด้อพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ กราบสวัสดีสบายดี